เจ๊มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืมที่ร้านมี ผี
โอ้ยก็แค่ผีอ่ะ
ผี
ผีผีผีจริงเหรอ
นี่เลิกงมงายกันได้แล้วนะผีอยู่ที่ไหนคุณปุ้ย
อยู่ในร้านไง
อยู่ในร้านเหรอเดี๋ยวฉันจะเข้าไปจัดการให้เลยนะ
ไปเลย
ไม่ต้องถึงมือคุณมาโรง เดี๋ยวผมจัดการให้เอง ไป
เสียงไหม
เฮ้ยสงสัยจะเอาไม่อยู่อ่ะ
ก็ใช่ดิ
ถ้าผีตนนี้มันคิดจะลองดีกับข้าแล้วก็ ต้องเจอนี่ น้ำตาจิ้งจก
มีด้วยเหรอคะ
มี
ตาจิ้งจก
ต้องมีสิน้ำตาจ่าโทยังมีเลยมันน้ำตาจิ้งจกยังไม่มี
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เขาเป็นจ่ามาตั้งหลายปีแล้วอ่ะป่านนี้ไม่เป็นนายพลไปแล้วเหรอ
ตอนนี้จ่าเขาโทรอยู่ นายพลเล่นอีเมลแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
เอางี้ดีกว่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดการมันเลยดีกว่า
อ่ะสักที
จังว่ามาเด้อมาเด้อหล่ะแล้วมากินที่ใดที่ใครจะพรประกำปอมใส่น้ำเด้อนางเด้อเด้อเด้อดังเด้อ ลูกเอ๋ยกำลังออกดอกไปกันแต่ละลง
เอ้า
<laughs>
มีผีค่ะมีผี
อย่าเข้าไปอย่า
ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ของน้าเองลูก
คุณเล็กคะ
ค่ะ
รบกวนช่วยโทรอีกสักครั้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ไม่ใช่ผีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ คุณเล็กคะแสดงว่าเสียงโหยหวนนั่นคือเสียง
โทรศัพท์เล็กเองค่ะพอดีลืมอยู่ร้านคุณปุ้ยค่ะนึกขึ้นได้ก็เลยโทรเรียกเข้าอะค่ะ
ทำไมคุณเล็กถึงตั้งเสียงแบบนี้ล่ะคะ
ก็ช่วงนี้รายการผีกำลังดังไงคะก็เลยโหลดมาเป็นเสียงเรียกเข้าอะค่ะ
เฮ้ย ไอ้พวกปัญญาอ่อนบอกแล้วใช่ไหมว่าผีมันไม่มีในโลกหรอก งมงายชัดๆ จริงนะคะบอกไปตั้งนานแล้วค่ะว่าผีไม่มีในโลก
ที่เมื่อกี้น่ะกลัวจนกรี๊ดกรี๊ดตรงเนี้ยตัวสั่นใช่ คุณก็เหมือนกันคราวหลังอ่ะดูให้มันดีๆซะก่อนนะ
ก็แหมก็เสียงมันดังทั้งคืนนะใช่ไหมพลอย
ไม่ต้องไปถามพลอยมันหรอก
ว่าแต่ลิงโทนฮิตๆแบบนี้เนี่ยช่วยส่งให้มาเสงด้วยคนได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะ
เนี่ย
ไหนคะ
สร้างเรื่องสร้างราวตลอดเลยอ่ะ
ได้
ไปเลย
ปะ เสียงอะไรอ่ะ
ผีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
คุณมาลอง
โอ๊ย
ผีเข้า
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผี
เอ้ามันเป็นไร
ตะคริวกินนะ
พี่มาลง นี่เลยไปกินยาหมอเสงเลยเนี่ยตะคริวกินมาแน่เลย
แก่แล้วก็อย่างนี้แหละดูกระดูกกระเดี่ยวไม่ไหวแล้ว
น่าสงสาร
ถามว่าความสวยจริง ๆ แล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียงหนึ่งอาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศ และ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เอ้ยจะบ้าเหรอนี่ เป็นญาติพี่น้องกันเจอกันทุกวันเนี่ยจะสวัสดีทำไมฮะมาเสง
เออ หนูไม่ได้สวัสดีพี่หนูสวัสดีคนข้างๆต่างหากคุณเล็กคุณ
คุณเล็กที่ไหนเขาจะมาตอนนี้ เอ๊ะเรานี่มันยังไงนะ
สวัสดีค่ะ
คุณเล็กสวัสดีค่ะทำไมจะมาไม่โทรมาบอกก่อนล่ะคะจะได้ต้อนรับน่ะ
ตามสบายค่ะ
โอ้ยงั้นเชิญคุณเล็กด้านนี้เลย
เชิญเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นั่งเลยค่ะคุณเล็ก
ขอบคุณค่ะ
แหมได้ยินว่าเมื่อกี้บอกตามสบายเหรอคะ
ค่ะ
ได้ค่ะลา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 
เออ เออพี่มโนคะอันนี้สบายไปหรือเปล่าคะ
เอาเหรอ ขอโทษค่ะแหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ล้อเล่นค่ะคุณเล็กจะได้แบบว่าฮาเฮกันไงคะ
ค่ะ
วันนี้คุณเล็กมีธุระอะไรมาคะเนี่ย
ค่ะ ที่เรียกมาวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาพร้อมทีมงานนะคะ มารอตั้งนานแล้วนะคะ
ฮะ โอ้ยสวยทุกคนเลยอะเซอร์ไพรส์ เออคุณเล็กคะ
วันนี้ทางบริษัทของเรานะคะ ผู้บริหารได้เล็งเห็นถึง ความตั้งใจในการทำงานของคุณมรงกับคุณมะเสงนะคะ ที่เราจะมอบเสื้อตำแหน่งดาวจรัสแสงแห่งแสงสุริชาติให้อะค่ะ
ดาวจรัสแสง
ดาวจรัสแสง
ขอบคุณมากนะคะคุณเล็กค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่าตำแหน่งดาวจรัสแสงนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ค่ะ
กลุ่มดาวจรัสแสงเป็นกลุ่มที่เล็งเห็นความสำคัญของผู้หญิง และที่มีสภาวะเป็นผู้นำทุ่มเทเสียสละนะคะ และก็มีจรรยาบรรณสูง ข้อสำคัญค่ะเพื่อสังคมค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อุ้ยดีนะคะดีใจจังเลยค่ะอย่างนี้นะคะเราสองคนก็ยิ่งมีกำลังใจเข้าไปใหญ่สิคะ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยคุณเล็กมีธุระรีบไปเลย
ค่ะยังไงต้องขอตัวก่อนนะคะมีธุระค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สละเวลามานะคะขอบคุณนะคะ
เข้าสู่กลุ่มเดียวกันนะคะยินดีด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจจังเลย
เสงดูสิได้เสื้อด้วยตรงนี้เนี่ยเราจะทำให้เราเฮงนะเนี่ย
ดาวสลัดแสง
อ้ายเฮงสุดๆเลยอะใส่ไปแล้วไปขายนะต้องขายดีแน่ๆเลยอะ
อยู่ดีๆมาเซอร์ไพรส์ถึงนี้เลยเนาะ
โอ้ไม่น่าเชื่อมีความสุขจังเลย
ว้ายร้องเสียงหลงแบบนี้แสดงว่าต้องเกิดเรื่อง
เกิดเรื่องใหญ่มาก
เรื่องอะไรคะ
ในซอยเรามีโจร
ฮะโจร
ใช่
แล้วรู้ได้ยังไงล่ะคะว่ามีโจรน่ะ
ก็เงินน่ะเงินที่เก็บไว้ในร้านเนี่ยมันหายเกลี้ยงไปเลยจะไปจ่ายค่าเช่าร้านอ่ะ
แต่พี่พี่ไม่ได้ร้อนเงินเลยนะตอนเนี้ย
ทำไมพี่ร้อนตัวล่ะคะ
พี่เปล่าพี่พี่เลิกขโมยแล้วเออเออ
นิสัยเสีย
ไม่เคยขโมยค่ะไปเอาเข้าวัดอย่างเดียว
เชอรี่หมดประโยชน์แล้วป้าเหอะเสร็จไปแล้วสองคุณมะลงน้องเชอรี่เหลืออีกสองนี่น้องมะเสงกับคุณปุ้ยแต่เออคือว่าวันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับมันเมื่อยอ่ะเดี๋ยวขอกลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังเลยครับ
พี่ตรงก้นอ่ะ
อันนี้เป็นไดร์เป่าผมนะครับ
เอ้าแล้วไปอยู่กับพี่ได้ยังไงอ่ะ
ก็ผมจะเอากลับไปไดที่บ้านแต่พอดีคุณเห็นผมก็จะเอามาคืนไว้
โอ้โหไม่ต้องสงสัยเลยพี่นั่นแหละตัวดีน่าสงสัยที่สุด
ไม่ต้องสงสัยแล้วครับผมบอกตามตรงเลยคุณปุ้ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในซอยเนี้ยเพื่อที่จะมาเอาเงินคุณปุ้ยไปแล้วก็ผมนี่แหละจะไปจัดการลากคอมันมาเองคุณปุ้ย
เอาเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ไม่เสียเวลาเลยดีกว่าคุณปุ้ย
อะไรอ่ะ
นี่เป็นผงจากสเปนเป็นผงปลอมตัว
เนี่ยนะ
นี่แหละ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่จะเอามาตรวจสอบลายนิ้วมือเหมือนในหนังแบบสืบสวนสอบสวนหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอามาทาหน้า
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้ามันๆพี่จะปฏิบัติภารกิจไม่คล่อง ขอเป็นหน้าขาวๆแล้วเขาเรียกว่าสิงสำอางรู้จักไหม
เออเออเออ
โอ้ยจะได้เรื่องไหมเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิโอ้
ตอนนี้เขาอยู่ในความ เฮ้ยเฮ้ย
อะเป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวมาสิง
เป็นเป็นอะไรพี่
มาสิงมาสิง ช่วยหน่อยมาสิง
เป็นอะไรเป็นอะไร
แป้งเย็น เป่าเป่าเอาลิ้นเลียกันเลย เป่าเป่าเป่าให้พี่หน่อยน้ำ
สมน้ำหน้า
มีน้ำไหม
ไหนบอกแป้งสเปนไง
สปริงซองวะก็ไม่รู้เนี่ย
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียงหนึ่งอาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศ และ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหก สี่สี่แปดแปด
สวัสดีครับ ผมหมอเสงครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้าทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ไม่กระชับก้านแห้งทาแป้งไม่ติดถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายในเจ็ดวัน เจ็ดวันเท่านั้นนะครับโทรมาคุยกับผม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
ก่อนอื่นต้องให้ทุกคนอยู่ในความสงบก่อนนะครับ เพราะนี่คือเครื่อง จี ที สองพันสิบสอง ซึ่งเราสั่งมาจากประเทศอูกันดา มันเป็นเครื่องสำหรับตรวจจับผู้ที่มีพิรุธ ใครเป็นคนที่ขโมยของในซอยของเรา เครื่องนี้จะชี้ไปที่ตัว ใครมีพิรุธมันจะชี้ มันจะชี้ มันจะชี้ค้างเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแปลว่ามันคือผู้ขโมย
เออ
อยู่ในความสงบให้หมด ถ้าเกิดมันชี้ที่ใครมันคือคนขโมย
เอฟ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ เครื่องเนี่ยเครื่องอ่ะ
ชี้เครื่องชี้ใครก็เฮ้ย
อันนั้น โอ้ยอะ
เอ้ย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 
อะไรอะเอ๊ะขโมยเงินเจ๊เหรอ
ไอ้คุณ เฮ้ยเปล่าครับเจ๊
ก็เนี่ยเครื่องมาชี้ไป
ไม่ได้ชี้ผมอ่ะดูอ่ะเจ๊ดูนี่มันชี้ผมที่ไหนอ่ะว้าย เจ๊ เครื่องมันเสียแล้วครับ
นี่ ชี้ไปที่เธออะขโมยเงินฉันทำไม
เครื่อง ผมไม่ได้ขโมย
แล้วฉันจะมีเงินไปจ่ายค่าเช่าได้ยังไง
มันไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้ขโมยครับคุณปุ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย เฮ้ยกุ้มใจจริงๆเลย
เฮ้ย
เอาแล้วล่ะครับ เงินของเจ๊ปุ้ยหายไปไหน แล้วใครล่ะ ขโมยไป ติดตามได้ สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับผมหมอเส็งนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยอยากมีความสวยความงามอยากมีผิวขาวใบหน้าเต่งตึงหรือไม่เหี่ยวไม่ย่นนะครับความจริงเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบเลยว่าธรรมชาติเนี่ยเราต้องแก่ไปตามวัย นะครับการเหี่ยวการย่นนะฮะมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับถามว่าแก้ได้ไหม แก้ได้ครับแต่ว่าเพียงแต่มันดีขึ้นอย่าเหี่ยวย่นมากนักไม่แก่ไปตามวัย นะฮะแล้วโดยเฉพาะ คนที่เป็นสิวเป็นฝ้าเนี่ย สิวนี่นะบางส่วนใหญ่เนี่ยถ้าท่านที่เป็นมาจากวัยหนุ่มนะฮะ วัยหนุ่มเลยแล้วเป็นมาเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยถามว่ารักษาหายไหมนะครับไม่หายนะครับบรรเทานี่ผมพูดความจริงเลยผมเป็นคนโกหกไม่เป็นครับบรรเทาให้ดีขึ้นเยอะให้มันขึ้นน้อยๆ นะถึงอีกระยะอีกวัยหนึ่งเนี่ยมันจะหายไปเอง แล้วโดยเฉพาะคนเป็นฝ้าเนี่ยโอ้โหยากมากนี่บอกตรงเลยโดยเฉพาะคนที่ผ่านการเลเซอร์แล้วหรือคนที่ผ่านการใช้ยาที่ครีมเนี่ยเวลาทาไปขาวๆผิวลอกให้ให้ฝ้าหายเนี่ยใบหน้าขาวขึ้นอย่างนี้นะครับโอ้โหอันนั้นนะคนใช้ครีมอย่างนี้ใบหน้าผิวหน้าตายหมดนะครับเสียด้านหมดแต่ผมอยากเรียนให้ท่านทราบนะครับขมิ้นชันของคนไทยเนี่ยพม่าก็มีขมิ้นชันเขมรที่ไหน ก็มีขมิ้นชันนะครับเขาไว้รักษาผิวครับเพราะท่านจะสังเกตจากพม่านะคนโบราณเนี่ยเขามักจะแป้งของเขาเนี่ยมักจะมีขมิ้นชันผสมอยู่เพื่อการเหี่ยวย่น เพื่อการให้ผิวเนี่ยรูขุมขนกระชับขึ้น ผิวละเอียดขึ้นขาวขึ้น นี่คือฤทธิ์ของขมิ้นชันนะขมิ้นชันฤทธิ์ยังมีอีกเยอะครับอยู่ที่เราไปทำครับอยากออกฤทธิ์ทางไหนคนทำต้องมีความเข้าใจนะครับนะถ้าท่านไม่เข้าใจคล้ายๆว่าท่านจะรักษาฝ้ามันก็มีส่วนผสมอย่างรักษาสิวขมิ้นชันก็มีส่วนผสมอย่างเพราะฉะนั้นคนทำต้องมีความเข้าใจครับครับก็ถ้าท่านที่มีความสนใจอย่างเงี้ยอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆเนี่ยโทรมาหาผมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด นะครับ ครับผมยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ครับครับสวัสดีนะครับ